เคยดูแต่คลิปของต่างชาติทำงานไม้ลักษณะแบบเนี้ยในหัวผมมันก็คิดอยากทำอยู่นะ แต่จะให้ไปซื้อไม้อัด birch มาทำเลยเนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่ครับ ในคลิปนี้จะเป็นเศษไม้ที่เหลือจากการทำตู้บานเลื่อนของผมไปในรอบก่อนหน้า เราก็นั่งคิดอยู่นะตอนแรกจะเอามาทำอะไรต่อดี ถ้าจะไปทำโต๊ะหรือเก้าอี้ตัวเล็กๆมันก็คงไม่เพิ่มมูลค่าเท่าไหร่ จะยัดเข้าเครื่องรีดไม้หาไอเดียก็ไม่ได้เพราะว่าหน้าไม้มันเรียบแล้วก็สวยอยู่แล้ว ผมก็เลยกลับเข้าไปดึง memory card ตัวเองออกมาครับ มัน match กับงานนี้พอดี แล้วมีหลายลายให้เลือกด้วยนะที่ผม save ไว้ครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากลาย basic กันก่อนแล้วกันครับ จะบอกว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีการเพาะไม้ถึง สาม รอบ แล้วแต่ละรอบนี่คือโอ้โห มันใช้พลังงานเยอะจริงๆครับ ในคลิปผมพยายามจะใส่รายละเอียด แล้วก็วิธีการทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ด้วย สอง เหตุผลหลักๆ เลยคือ หนึ่ง เพื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆ หรือคนที่แบบเพิ่งเริ่มต้นอยากทำงานลักษณะแบบนี้ บางทีคลิปมันอาจจะเร็วไป ผมจะพูดเสมอว่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย เพราะบางทีผม <laughs> อาจจะไม่ได้ตอบแชทครับเพราะมันเยอะจริงๆ แต่ออกตัวไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นนะ ก็ยังพื้นๆอยู่ครับ แค่เอามาทดลองหรือหาวิธีการทำให้มันง่ายแล้วก็ปลอดภัย เพื่ออ่ะพูดกันง่ายๆ ก็คือเป็นหนูทดลองให้แหละครับ ถ้าพี่อยากทำใช้เอง อย่างน้อยๆก็แบบดูคลิปผมมันอาจจะมีประโยชน์ในบางจุดแหละไม่มากก็น้อย อันนี้ผมหวังว่านะ ข้อที่สองคือผมพยายามจะแสดงให้เห็นขั้นตอนวิธีการทำว่ามันยุ่งยากวุ่นวายแค่ไหนนี่แหละครับ เพื่อที่ว่าคนที่ต้องการหรือแบบอยากเป็นเจ้าของเนี่ยได้รับรู้ว่ามันไม่ได้ทำแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะ คือต้องใช้ทั้งทักษะและก็เวลาในการทำ เอาตรงๆนะลูกค้าผมมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยอมจ่ายในราคาที่สูงกว่าปกติเนี่ย เพราะว่าการทำคลิปหรือคอนเทนต์ของผมนี่แหละครับ มันก็ win-win ทั้งสองฝ่าย คนหนึงก็ตอบโจทย์ในงานที่อยากได้ ส่วนคนทำเราก็แบบเต็มร้อยให้เหมือนกัน มีปัญหามาอะไรเรารับเคลมให้อะไรประมาณนี้ครับ งานชิ้นนี้จะเป็นแท่นสำหรับวางของ หรือเราจะใช้วางพระพุทธรูป วางตกแต่งของในบ้านหรือในห้องครัวอย่างนี้ได้หมดครับ ลายไม้ก็ตามธรรมชาติเลยครับ <laughs> ผมไม่สามารถ control ได้เลย เพาะไม้เสร็จสามรอบก็ทำการเก็บผิว ลบเหลี่ยมลบมุมให้มันดู smooth ขึ้น ตอนแรกผมจะเคลือบด้วยแลกเกอร์สูตรน้ำนะ แต่พอคิดอีกทีว่าเออเผื่อแบบคนที่ได้ไปเนี่ยอยากเอาไปวางในห้องครัวอะไรเงี้ยก็สามารถวางถ้วยวางจานได้ ผมก็เลยลงเป็นแว็กแทน ส่วนฐานด้านล่างนี่ก็จะยิงฉากไว้ก่อน เพื่อที่ว่าใครได้ไปเนี่ยอยากเอางานตัวเนี้ยไปเป็นแบบงานศิลปะนะครับติดผนังก็ถอดอันนี้ออกได้เหมือนกัน ผมว่ามันก็สวยดีเหมือนกันนะ ผมเห็นของต่างชาติเยอะนะที่เขาทำติดผนังครับ ก็มีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กสวยดีเหมือนกันครับแบบนั้น งานที่ลงแว็กเสร็จแล้วก็จะเป็นลายประมาณนี้เลยครับ เป็นลายข้าวหลามตัดด้านใน ลายมันอาจจะดูยุ่งยุ่งวุ่นวายหน่อยนะ มันก็เหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่งแหละครับ มันก็แล้วแต่คนชอบครับงานลักษณะแบบนี้ ถ้าพี่ๆสนใจเครื่องมือหรืออุปกรณ์ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ตอบคอมเมนต์อีกที เดี๋ยวไว้เจอกันโปรเจกต์ถัดไปครับ